SHIBA INU ตอนนี้ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ จะเข้าไปในวงการแฟชั่น และผมเชื่อเลยนะว่าวงการแฟชั่น จะขยาย รูปแบบธุรกิจ ของ SHIBA INU อย่างแน่นอน ไม่ได้หยุดแค่การรับ SHIBA INU นะครับ แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ หรือสไปซ์มากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากว่า SHIBA INU ได้ประกาศ การร่วมมือนะครับกับจอห์น Richmond นะครับ จอห์น Richmond นะครับเป็นนักออกแบบแฟชั่นชาวอังกฤษนะครับที่อยู่ในอิตาลี นะครับแล้วก็มีการประกาศว่าการร่วมมือกับ SHIBA INU จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นะครับ ฉะนั้นอุตสาหกรรมเรื่องของอะไรนะครับจะเกิดขึ้น เราก็ต้องไปพูดกันหลังคลิปนี้อีกทีนะครับว่า จอห์น Richmond จะร่วมมือกับ SHIBA INU ในการทำแฟชั่นในเรื่องไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องไปเดากันนะครับ ฉะนั้นคนที่ได้ติดตามทางทวิตเตอร์นะครับ ก็ มีการออกมากล่าวกันนะครับตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ ใน handle นะครับทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการ เขาได้เปิดเผยนะครับตัววิดีโอว่า SHIBA INU เนี่ยจะมีการร่วมมือ กับแบรนด์เสื้อผ้าอย่าง Forever 21 นะครับหรือ 21 ในขณะที่ มีเพียงไม่กี่คนคิดถึงจอห์น Richmond นะครับ เพราะว่าคนก็พยายามกล่าวกันแล้วว่าไอ้ Forever 21 เนี่ย มันจะไปผูกกับอะไรได้บ้างนะครับ ผลปรากฏวันนี้ก็มีข่าวกับจอห์น Richmond เฉยๆเลยนะครับ ฉะนั้นจอห์น Richmond นะครับน่าจะมีการ ร่วมมือกับ SHIBA INU มากพอสมควรนะครับ แล้วก็ทำให้ SHIBA INU เนี่ย ก็กลายเป็นรูปทรงศิลปะแบบทรงดิจิตอลนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าการร่วมมือกับ Forever 21 เนี่ย เขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าการร่วมมือโปรเจกต์ครั้งนี้จะออกมาเป็นอะไร นะครับ จะออกมาเป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือเปล่านะครับ จะออกมาเป็นอะไร แต่การคาดการณ์ของผมเนี่ย ผมคิดว่าจอห์น Richmond เนี่ย น่าจะมีการออกแบบออกมาเป็น NFT ด้วยนะครับ อาจจะมี NFT ตัวใหม่ที่จะเกิดขึ้นบนชิบะนะครับ และคนที่ เป็นแฟนคลับของ Forever 21 เนี่ย น่าจะมีการเข้ามาในวงการ NFT เพิ่มนะครับ ผ่านการ co กับจอห์น Richmond นะครับ แล้วก็ SHIBA INU นะครับ และ SHIBA INU เนี่ยก็จะเป็นเหรียญนะครับที่เติบโตอย่างมากในอนาคตในวงการแฟชั่นเนี่ยคนจะเข้าถึง SHIBA INU แล้วก็เก็บ SHIBA INU เพิ่มอย่างมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ ก็ตอนนี้มีแต่คนรับ SHIBA INU เยอะมากๆ ขนาด SHIBA INU นะครับ กระแสเนี่ยจบไปแล้ว การเก็งกำไรในรอบนี้จบไปแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับWatcher Guru นะครับ ที่ออกมาไลฟ์สดนะครับ Roadmap ของ SHIBA INU เนี่ยน่าจะจบไปแล้ว แต่ SHIBA INU ยังไม่จบนะครับ แถมยังประกาศด้วยนะครับว่าเขาจะมีพันธมิตรอีกมากมาย และจะมีวาฬเข้ามารอเก็บอีกมากมายนะครับ วาฬนี้หมายถึงเครือข่ายนะครับ ร้านค้าอะไรต่างๆนะครับ จะเข้ามา list SHIBA INU นะครับ เอา SHIBA INU เป็นตัวกลางในการชำระเงินนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะติดตามในกลุ่มด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีกลุ่ม Cryptocurrency Community นะครับ เป็น Line กลุ่ม นะครับ เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ SHIBA INU นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน แต่ก่อนอื่นเรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ Starnet นะครับ มีราคาใกล้เคียงกับ SHIBA INU เป็นเหรียญต้นน้ำเลยนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูล กับเหรียญนี้ก่อนที่จะตัดสินใจในการซื้อนะครับ เราก็ เหรียญนี้มี roadmap ในไตรมาสที่2นะครับ 3 อย่างด้วยกันนะครับของปีนี้ 1 นะครับ คือเหรียญนี้นะครับจะมี เรื่องเกี่ยวกับ ตู้กดน้ำนะครับ พวก น้ำกับขนมนะครับ ตามห้างต่างๆ 2 คือ e-commerce นะครับ 3 คือการปล่อยสินเชื่อปล่อยเงินกู้นะครับ ก็สามารถเข้าไปกู้ได้ในเว็บไซต์ของ Starnet เลยนะครับ ใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินตอนนี้ เอาแหละนะครับ เหรียญ Starnet เนี่ยก็เป็นเหรียญที่ดีนะ แล้วใครสนใจที่จะลงทุนเพิ่มเติมเพราะเป็นเหรียญต้นน้ำก็ สามารถทักเข้าไปได้เพจได้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไป